รุ่นนี้เป็นรุ่น X-ADV 750 ครับ ปีนี้รถคันนี้มันจะเป็นปี 18 ครับ แต่จด 19 ครับ ผมรู้สึกว่ารถรุ่นนี้มันสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้บ่อยกว่ารถรุ่นอื่นเอาจริงๆแล้วรู้สึกว่าการเล่นรถพวกนี้ไม่อยากจะใช้เงินลงทุนเยอะนะครับ ก็เลยเลือกที่จะเล่นตัวนี้ เพราะว่า มันยังพอจับต้องได้
แล้วข้อดีของซื้อรถเจนเก่านี่ของแถมนี่เขาให้มาเต็มเลยนะ
ก็ได้มา
เต็มลำเลย
อย่างที่เห็นเลยฮะ
ได้มาในราคาเท่าไหร่เนี่ยของแถมเยอะขนาดเนี้ย
จริงๆเจ้าของขายอยู่ที่ 300,000 นะฮะ 298,000
แล้วคุณก็ไป
แต่ผมต่อได้ในราคาที่ 260,000
เนี่ยครับเพื่อนๆดูของแถมที่เขาให้มาเต็มลำจริงๆไฟเพียด้วยครับ แล้วก็ท่ออาคา ในราคาเท่าไหร่นะครับขออีกทีครับ
260,000 บาทครับ
ได้ของแถมเยอะขนาดนี้ครับแล้ว ที่ใช้มาเนี่ย มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างครับเท่าที่ใช้มาของเจ้า X-ADV
ตั้งแต่ใช้มายังไม่ได้เจอข้อเสียของมันนะครับ แต่ถ้าที่เห็นเขาพูดกันก็ยังมีเรื่องวาล์วครับ
เรื่องวาล์วนี่จะประมาณกี่โลครับถึงจะมีอาการ
เห็นเขาว่า5,000 ถึง 60,000 โลนะครับ แต่รถคันนี้มันอยู่ที่ 40,000 โลเองครับ ตอนนี้ใช้มาก็อยู่ที่ 40,000 โลเอง
โอ้แต่เรื่องวาล์วมันก็เป็นปกติของ service ใหญ่แล้วนะถ้าถึงรอบมันก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ แล้วฟังก์ชันนี่มีอะไรบ้างครับไหนคุณ
มันไม่มีอะไรครับ ก็เป็นเกียร์ DCT ครับ
เกียร์ DCT
ก็เราจะใส่ที่มือก็ได้ หรือจะปรับ เป็น ออโต้ ก็จะอารมณ์รถเก๋งนะครับ
อ๋
N ก็เป็นเกียร์ว่าง
อ
D ก็เดิน แล้วก็มี S Sport
แล้วการขับขี่นี่เป็นไงครับ
ขับดีนะฮะสบาย มันเป็นรถบิ๊กไบค์ที่ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องกำคลัตช์อะครับ ก็ขี่ได้เลยเหมือน automatic
เราแบบว่าจะมีคนถามว่าพี่ feeling นี่เหมือนแบบพวก RPCX อะไรอย่างนี้เลยไหมครับ
อ๋อไม่ครับ คนละเรื่องนะ torque มันจะเยอะมาก แล้วก็ มันไม่ใช่ automatic แบบ PCX อะครับ มันอารมณ์รถเก๋ง มันมีการเข้าเกียร์จริง
มีแบบว่าแรงกระตุกให้เรารู้สึกนะ
ๆใช่ใช่ครับ
แล้วท่านั่งเป็นไงบ้างครับ
ผมสบายนะ ลองดูฮะ
คุณสูงเท่าไหร่ครับ
ผมสูง 171ฮะ
171
ก็ขย่งนิดๆฮะ
เยี่ยม แต่ข้อดีของตัวนี้คือเบาะมันแคบนะ
ใช่ครับใช่ครับ เบาะมันนั่งแล้วเบาะมัน slope ให้เราได้นั่ง ได้สบาย
การวางขามันก็เลยแบบดูไม่สูงมากนะครับ
ใช่ครับ
มีอะไรอยากแนะนำเพื่อนๆที่มองรถรุ่นนี้ปีนี้ไหมครับ
อืม ก็ลองดูฮะสนุก จับต้องได้ฮะ
โอเคครับผม